วันนี้เราระลึกถึงท่านพ่อเฟื่อง ที่เป็นอาจารย์ของอาตมา ท่านเป็นลูกศิษย์ท่านพ่อลี ท่านรับถ่ายทอด วิธีปฏิบัติของท่านพ่อท่านพ่อใหญ่ โดยเฉพาะอย่างเรื่องการกำหนดลมหายใจเป็นอารมณ์ในการภาวนา ไม่ใช่ว่าดูเพียงแต่ว่าเข้าออกเข้าออกต้องดูว่าเข้ายาวออกยาวเข้าสั้นออกสั้นเข้าสั้นออกยาวเข้ายาวออกสั้นอันไหนเป็นที่ดีของเรา แล้วก็ไล่ลมทั่วตัว ถ้าลมสบายดีเราก็สบายได้ทั่วตัว นี่เป็นวิชาที่สำคัญมากเพราะจิตใจของเราที่จะปฏิบัติได้ที่จะอยู่ในมรรคของพระพุทธเจ้าได้ก็ต้องมีความสบาย เราจะหาความสบายจากภายนอกมันก็ไม่ถูกเราหาจากภายในเราก็แต่งของเราได้ลมนี่เป็นสิ่งที่ ฟรีอยู่ทุกวันทุกคนก็มีอยู่แล้ว ไม่ต้องไปขอใครที่ไหนมาเพียงแต่ว่าเราดูแลเรารักษา เรามาพิจารณาใคร่ครวญดูว่ามันเป็นยังไง ทำยังไงจะหายใจให้มันสบาย ความสบายนั้นทำทำยังไงใจมันอยู่คงที่ วิชานี้ ท่านเคยพูดไว้มีอยู่วันหนึ่ง ท่านนึกถึงท่านพ่อใหญ่ที่ ค้นหาวิชานี้ได้ พอถึงวันนั้น ไม่มีใครนอกจากท่านเองท่านพ่อเฟื่องที่จะมาสอนอีกแล้ว นี่ถ้าขาดท่านเราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ปฏิบัติต่อเพราะฉะนั้นให้พวกเรามีความกตัญญู ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ที่ท่านประทานไว้ มีอยู่ข้อหนึ่งที่ท่านพูดอยู่เสมอว่าเราปฏิบัติ สิ่งนอกจาก จิตบริสุทธิ์นั้นมันเพียงแต่ว่าเครื่องเล่นของการปฏิบัติ ตัวเนื้อแท้ก็ทำใจให้บริสุทธิ์ก็ใจของเรามีเต็มไปด้วยความโลภความโกรธความหลง แต่ความหลงนี่พาเราไม่เข้าใจว่ามันมันมากถึงขนาดไหน เพราะฉะนั้นต้องชำระออกไปให้ยอมรับว่าสิ่งเหล่านี้ถึงแม้ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบแต่มันสิ่งที่ไม่ดี มันจะให้ความสุขบ้าง แต่มันความสุขชั่วเล่นและมันความสุขที่มีทุกข์เป็นผลสุดท้าย แต่เราชำระจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ดี หมายความว่าเจตนาของเราดีไม่ได้คิด บองร้ายใครไม่ได้คิดที่จะเบียดเบียนใคร ทั้งตัวเองและก็ผู้อื่น และเรา ความสุขของเราจึงจะเป็นความสุขที่คงที่ที่ไว้ใจได้ เพราะฉะนั้นปฏิบัติท่านบอกว่าเอาบุญต่อบุญ บุญของทานบุญของศีล เรามาต่อให้เป็นบุญของภาวนา และจากนั้นมันบุญของวิมุตติของความหลุดพ้น ก็เราจะหวังแต่ผลของทานกับศีลอย่างเดียวมันก็ไม่ มันก็ได้ดีอยู่ดอก มันดีกว่าเราไม่ได้ทำแต่มันไม่สมบูรณ์ แต่ผลของทานก็เป็นยังไงก็ได้ร่ำรวยผลของศีลผลผลของศีลคือเราจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ที่นี่ว่าเป็นมนุษย์ที่ร่ำรวยเราก็เห็นเห็นกันอยู่ว่ามนุษย์ที่ร่ำรวยเป็นยังไง ไม่แคร์ใครเลย ส่วนใหญ่ เพราะเขาไม่ได้เคยภาวนา ถ้าจะให้บุญเรานี่ปลอดภัยต้องเอาบุญต่อบุญหมายความว่าเอามาความสุขสบายที่เรามีในจิตใจของเราเมื่อเราทำบุญมาภาวนาต่อ ชำระจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ นี่เป็นเนื้อแท้ของธรรมะ แต่เฉลี่ยนำเทียบกับต้นไม้เหมือนกัน เราเอาแกนของธรรมะก็แล้วกัน ส่วนใบไม้ก็พี่ทิ้งให้คนอื่นก็ก็ได้ เราเอาแกนเพราะมันมั่นคง ไว้ใจได้